ตามมาเร็ว ที่รักอยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
แต่งหน้า ใจร้าย
นี่ป้าเต้ย
ดีนะเนี่ยหอม
ขอบใจ
ตะลิงเขากินเส้นเล็กมากไม่มาก
เสย
ใช่
อย่า
และนี่
กำลัง
หนู
ตาปิบปริบ
สั่ง
แพรว
แล้วเดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยว
แข็งใจ
เนาะ อะไรนะ
น้องบัวป้าเต้ย น้องแพรวเอเล
อ่าฮะ สั่งก็ขึ้นรถแล้วโทรมาก็ได้
จริงจังมากก็ไม่คือที่หนู
ก็แล้วแต่ถ้าที่รักว่างตอนไหนก็โทรมาได้เลย อ่าฮะได้เขาโทรบอกไหมตอนถึงบ้านอะ โอเค
ไม่ต้องไปจับเจ๊คุยขนาดนั้นก็ได้มั้ง
จ้า
เอ้าไอ้วันไอ้นี่ดิ
บ๊ายบาย บายพี่นี้พี่นี้
ทีนี้อะไรพี่เหม่ง
พี่เหม่ง
เอาพี่เหม่ง
โอ้
วายวาย
ยทักเองวะคะไม่
ไม่ค่ะ แต่ว่าเราอุดหนุนน้องนะคะ
เขาผัดกันซื้อให้คนละที
ของแฟร์จ็อบ
หรอ
อืม
คือ
แฟร์จ็อบทำ
อ๋อได้ยินว่าแฟร์จ็อบก็เลยงง
นี่พี่จุ๋มซื้อให้พี่นี้ ชื่อ น้องดำตั้งง่ายมากคือซื้อให้พี่นี้เมื่อวันคอนเสิร์ตเสือใหญ่ใช้แรงงานไงวันนั้นน่ะอันนี้พี่นี้ซื้อกลับมาให้มันไม่ต้องอยู่ตัวเดียวมันได้อยู่ด้วยกัน
อืม อ๋อชื่อน้องชมพูใช่ไหมคะ
ใช่
เออตั้งชื่อง่าย
ยิงดีชื่อน้องดำตอนแรกชื่อน้องหมี
ตอนมันชื่อน้องหมีแล้วกลัวมันงงก็เลยเปลี่ยนชื่อให้
นั่นไง เพราะแมวมันชื่อเหมียว ไอ้นี่ตุ๊กตาหมีก็ต้องชื่อหมี
อ๋อโอเคโอเค
แล้วไม่ตั้งชื่อแบบ
ไม่ใช่ขอโทษชื่อผิดตอนแรกมันชื่อเสือ
อยากสื่อมาก เอา
เออ
มันชื่อเสือดำมันเป็นหมีชื่อเสือดำ
เสือดำเงี้ยมันซ้ำกับต็อกกี้เลย
ถูกต้องก็เลยเปลี่ยนไงเพราะว่ากลัวหมีมันจะเสียใจก็เลยให้มันชื่อ
เออ ว่าเป็นชื่อซ้ำกับต็อกกี้ลีโอใช่ไหม
ให้มันชื่อดำเฉยๆ
เออ
นั่นแหละ
อืมร้านนี้ในที่สุดเจ๊ก็ได้มากิน
มาจะจุ๊บแทนพี่นี่ดิ
อืม